รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและฟื้นฟูหลังน้ำลด พร้อมกำชับหน่วยงานในสังกัดสำรวจความเสียหายเพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและฟื้นฟูเกษตรกรหลังน้ำลดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรมชลประทาน โดยที่ประชุมสรุปสถานการณ์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมีพื้นที่ที่สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว ยี่สิบสาม จังหวัด แต่พื้นที่อีก สิบหก จังหวัดยังคงประสบภัยน้ำท่วมพร้อมทั้งความเสียหายทางการเกษตรแบ่งเป็นด้านพืชด้านประมงด้านปศุสัตว์ โดยได้เข้าให้ความช่วยเหลือเฉพาะหน้าในการสนับสนุนอาหารกล่องพร้อมน้ำดื่มแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่ สี่ จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน แล้วกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ชุด และช่วยเหลือเครื่องจักรเครื่องมืออพยพสัตว์ สองแสนสามหมื่นสามร้อยห้า ตัว และหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน หนึ่งแสนห้าร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม อีกทั้งจัดชุดเฉพาะกิจพร้อมเจ้าหน้าที่ช่วยนำส่งเสบียงและน้ำดื่มและซ่อมเครื่องยนต์เครื่องจักรการเกษตรที่ได้รับความเสียหายด้วย ทั้งนี้ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเร่งหามาตรการช่วยเหลือเกษตรกรประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนและมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายทั้งด้านพืชประมงปศุสัตว์เพื่อประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติเร่งเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบต่อไป